ผมไม่เคยคิดเลยว่าการสำรวจถ้ำที่เปรูจะเปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล หลังจากเดินลึกเข้าไปหลายชั่วโมง ผมก็เจอเข้ากับผนังหินที่มีสัญลักษณ์ประหลาดเรืองแสง อะไรเนี่ย ผมพึมพำก่อนที่ผนังจะค่อยๆเลื่อนเปิดออก ข้างในคือเมือง เมืองใต้ดินที่ส่องสว่างด้วยคริสตัลสีฟ้าขนาดมหึมา สิ่งก่อสร้างรูปทรงเรขาคณิตที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ยินดีต้อนรับผู้มาเยือน เสียงทุ้มนุ่มดังขึ้น ผมหันไปเจอสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่มีผิวสีเงินยืนอยู่ พวกท่านคือ ผมถามด้วยความตกตะลึง เราคือชาวซิลเวียนผู้สร้างเมืองนี้เมื่อนานมาแล้ว พวกเขาเล่าว่าพวกเขาเดินทางมายังโลกเมื่อหลายพันปีก่อน และสร้างเมืองนี้เพื่อหลบภัยจากภัยพิบัติบนดาวของเขา ผมได้เห็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเกินจินตนาการ และได้เรียนรู้เรื่องราวของอารยธรรมโบราณที่น่าทึ่ง การผจญภัยครั้งนี้ทำให้ผมรู้ว่า โลกยังมีอะไรอีกมากมายที่เรายังไม่รู้ และบางทีสิ่งที่เราคิดว่าเป็นเรื่อง fantasy อาจเป็นเรื่องจริงก็ได้